สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ตามติดนะครับ กับการสัญจรตลอนบุญ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดป่าหนองชาด ตำบลดอนเงิน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้เราจะพาท่านเข้าไปในอุโบสถนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งแล้วนะครับ นี่คือดินแดนแห่งอารยธรรม ของภาคอีสานแห่งหนึ่งนะครับ วัดป่าบ้านหนองชาดนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาวิหารไม้ เป็นไดแปลง ดี โอ้ นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาวิหารไม้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะนำพาท่านไปสวดมนต์ ขอพรขอบารมี นะครับ มาถึงแล้ว ขึ้นไปในอุโบสถ
คนหนึ่งโอบบ่ได้ ต้องสองคนโอบ
มาสวด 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 มาสวดหน่อยหนึ่ง นี่นะครับ เรามาสวดขอพรขอบารมีกันก่อนเนาะ
เป็นร้อยกัน
มา
อันนี้เป็นกระจกตัวนี้เนาะ อ๋อ เป็นกระจก
โอ้ เข้ามานี่ก็เย็นดีเลย
ที่ปูว่าเป็นไม้ เป็นไม้พวกนี้
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ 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 สัพพังอปราทังขมตุเมพันเต อุกาสะทวารตเย นกตังสัพพังอปราทังขมตุเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต นอบน้อมขอคารวะกรรมใดที่ลูกหลานได้ล่วงเกิน ต่อองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาลูกหลาน โปรดอโหสิกรรมยกโทษอย่าให้ลูกหลานเป็นกรรมเป็นเวรทำอะไรต่อไปนี้ก็ขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญราบรื่น ในการงานชีวิตขอให้รุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาล โปรดปรานประทานพรประทานทรัพย์ให้ลูกหลานได้มีอยู่มีกินสร้างทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไปก็ข้าเถิด
สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงไปไสมาไส
ท่านประทานพรให้เรา
สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยล่ะจิตใจ
องค์นี้ท่านประทานพร
ขอโชคขอลาภ
โอ้บ่มานำพอบ่เห็นอย่างจักอย่าง
ครับ เอาไป
มืดตึ๊บ
นั่ง
ตลาดบ้านไผ่
ที่
ล่างอีแล้วอีพอ
นั่งถ่ายรูปเร็ว เอาทีเอากล้องมา
มาดูดูตัว
เอากล้องมาจะถ่ายให้
บ่ได้สวนยากเลย
แล้วมาเดี๋ยวนี้เหรอ
บ่ได้สวนยากเลยได้หูเรียงได้กินมาโลดเลย บ่ได้ว่า
เอ้า
ยาก
มื้อนี้ยังเจอกัน
มา กล้องมาก่อน
กินน้ำมันรถมารถอะไร
ไปไป
ทำมา
วันนี้
มาสิได้โชคแล้ว
เราก็ต้องมาเพราะว่า รับโชคแล้วก็ต้องไปต่อโชคด้วยการต่อบุญ ถ้าเราไม่มีบุญก็ต่อโชคไม่ได้ โอ้กูมาเบื่อแต่เนาะ
เมียหยังเมีย
มาเอาออกก่อน
เมียหน้าดำมือเมียหยัง
เมียดำตังๆ เอาแค่อยู่ไกลกันเห็นอยู่ติยับเข้ามานะแม่ ถอยมาหาตัว
เจ้าของตัวเราถอยมา
เอาเขาอยู่ใจกลางเนาะไกล
อันนี้ก็กลางคือกัน
กูก็ถอยกูไปหนา
เสร็จแล้วก็อัพเสร็จแล้วก็อัพไปที่ไลน์กลุ่มเลยนะตั้ง
เดี๋ยวเอาเชิญ
ประนมมือ สาธุ
สาธุขอให้ครูกามา
ถ่ายให้หน่อย
บ้านมา
ก็เอา
แต่มาผู้เดียวถึงจะไม่ถูกหวยมาแต่
บอกให้เราถ่ายภาพพวกเรา
เอาแล้วก็มาผู้เดียวแต่ก็เราให้ผู้เดียว
เอา ผู้ให้เลยมา หลวงพ่อองค์เคี่ยวหมากจนว่าปากบ่แหลงเนาะ
ก็เป็นสั่น
หนึ่ง
ผู้มาทำความสะอาด
นุ่มๆอยู่เนี่ยแต่ว่าเพิ่นเคี่ยวหมากซื่อๆเนาะ
เออ เลี้ยงภูเขา
เดี๋ยวจะยืนนั่นล่ะงามแม่เอองามอ่ะงามงาม
งาม
นี่นะครับก็เป็นกำแพงแก้วมีตั้งแต่พระสมเด็จทั้งนั้นเลยนะครับ ใครต้องการอยากจะมาก็ที่วัดป่าบ้านหนองชาดนะครับอำเภอเชียงยืน ท่านกำลังสร้างนะครับ ท่านกำลังสร้างเราก็ออกมาทางนี้ เอามายืนพ่อหนาไปเบิ่งวิหารเพิ่นสร้างไหมเออล่ะเพิ่นซื้อที่หม่องนี้เป็นร้อยไร่ไหมที่ พระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นซื้อนี่เป็นร้อยไร่ที่นะพูดอ่ะกำลังพูดอ่ะกำลังสร้างอยู่ครับพุ่นนะครับกำลังสร้าง นี่นะครับ ท้องทุ่งนา
เย็นสบาย
เออทางนี้เป็นลมเข้า
เดี๋ยวยืนเนาะ
เออ
นี่ไปยืนน่ะ
มันมืดเนาะมาถ่ายด้านนี้ มายืนด้านนี้
เดี๋ยวพานี่ก่อน
แจ้ง
มันบังเอิญ
ทีถ่ายนี้หน่อยถ่ายมา
เออ
มายืนในนี้ถ่ายเนี่ยให้เห็นธรรมจักรเนี่ย
อันนี้จะ
นี่จะแกล้งแจ้งดี
แจ้ง
ถ่ายเบิ่งไหมแจ้งแจ้งบ่
อ่ะหนึ่งสองเจ๊แปงเจ้าเข้าไปเจ๊แปง
มา
แจ้งเอา
แต่งตัวดีอยู่ดอกว่าขี่ไล่ดอก
โอ้ขี้ไล่
คนกันขี้ไล่
ขี้ไล่ขี้ไล่นี่ป้า
ขี้ไล่
ป้าเด้อลาก
ขี้ไล่เขาว่าอย่างเราไปทอดความสะอาดเป็นตะไปตะมาสะอาด
หนึ่งสองกล่องผมดีก็ยังเหมือนเลย
ผู้ใดคือบูรณะให้เพิ่นคักแท้ดีนะ
มา
แม่นหมดบ่ของ
มา เราจะไล่พระสมเด็จนะครับ เดินป้าโถมาสีแดงใจวายแต่
วัดไปฮอดพุ่นเลยสิไป
แม่นค่ะ
แมน100 กว่าไร่ที่ซื้อใหม่ที่เห็นน่ะ
อีพ่ออีแม่ไป
ท่านจะสร้าง นี่นะครับกำแพงก็มีตั้งแต่พระสมเด็จทั้งนั้นเลยนะครับ พระสมเด็จเป็นกำแพงแก้ว นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก็จะมีโบสถ์อยู่ที่กลางๆ ไม้หมดเลยนะครับ สัญจรตลอนบุญนะครับ วันนี้สัญจรตลอนบุญ แอดมินก็อิ่มบุญอิ่มใจ นี่นะครับ เราเดินรอบวิหารนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็พระนาคปรก พระนาคปรกทรงเครื่อง นี่นะครับ อันนี้ก็พระเมตตา พระเมตตาทรงชัย มีแต่พระเมตตาทรงชัย
มีพระสมเด็จหลายกว่านี้เลย
หลายที่สุดในประเทศไทย องค์พระสมเด็จที่หลายที่สุดในประเทศไทย
<laughs> สอนหลาย อย่าแปลงมันสอนหลาย
องค์พระสมเด็จที่หลายที่สุดในประเทศไทย
องค์พระสมเด็จ
ที่เยอะที่สุดในประเทศไทย
มา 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 นี่นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนจะเยอะ
แม่น เป็นธรรมะสมกับวันเสาร์อาทิตย์
นะครับ
พอร้านใดแซ่บก็กินร้านนั้นค่ะ
ก็
บ่ได้ไปวนกับมนุษย์มนาองค์ใดล่ะเป็นนี้มา
นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงวันนี้คุ้มค่าไหม
คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่า
พ่อพามาสุดยอดทุกอย่างค่ะ
เห็นอะไรแปลกๆ หลายๆ อย่างใช่ไหม
ค่ะ บุญได้เยอะมาก ไม่เคยเห็นก็เห็นค่ะ
สวยงามมาก
ต้องมากับพ่อนะคะ ถึงจะเห็นแบบนี้นะคะ พ่อไม่บอกก็ดีมาด้วยกันค่ะ
<laughs> โอเคนะครับ ทุกท่านทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บุญไปนะครับ ก็เรียกว่าแชร์บุญ แชร์บุญไปนะครับ แชร์บุญ แชร์บุญ โอเคนะครับ คลิปต่อไปว่ากันใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมให้ท่านได้ดูกฐินอีกทีหนึ่งนะครับ วันที่ 29 ตุลานะครับ เป็นกฐินใหญ่มาสร้างนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ